ก็ต้องคิวแสนดีครับวันนี้ไปแพ็คคู่ครับ เอาไปตองคันเลยครับ คันหนึ่งขึ้นรถสิบล้อเสร็จแล้วครับ เกษตรพัฒนาขึ้นรถสิบล้อเสร็จแล้ว ตากพัฒนายังไม่ขึ้นครับ ตากพัฒนาอยู่ในอูอยู่อยู่เลย เตรียมเอาตากพัฒนาขึ้นรถสิบล้อครับ เกษตรพัฒนาขึ้นเรียบร้อยแล้ว อันนี้เอาไปเกี่ยวแพ็คคู่เลย นี่ครับ เอาบันไดลงแล้วครับ เตรียมงานเทครถเรียบร้อยแล้วครับตะบอไม่เกี่ยวครับ วันนี้ไปเกี่ยวไปเกี่ยวนนใหญ่ครับไปเกี่ยวที่นนใหญ่ ไปออกงานครับไปออกงาน เอาไปแพ็คคู่แล้วเอาไปตองคันเลย ตากพัฒนายังไม่ออกมาครับ อยู่ในอูอยู่เลย อูต่อเริ่มพัฒนา ไม่ออกมา ตอนนี้รถ เอากี้ไก่มาแล้วครับ หลบได้ไหมครับคอยดูครับ เขาจอดดู รถ รถสิบล้อจอดดูตรงนั้นครับ จอดรอก่อน นะปลาลมเต็มรถเลยครับตามตัวเต็มรถเลย เออเลอร์ตั้งลำรอแล้วครับ นี่ตั้งลำรอแล้ว รถสิบล้อตั้งลำรอแล้ว รอรถเกี่ยวขึ้นครับ เดินออกมาแล้วลูกเกี่ยวเดินออกมาแล้ว ตาปันนา ออกมาแล้วครับลูกเกี่ยว
เป็นคนนี้
เตรียมมารถเกี่ยวขึ้นแล้วครับ
อืมโอ้โหทางนี้ได้ออกเลย
อาเจ๊เกี่ยวนำทางนะเจ๊เกี่ยว
โอ้ผักเยอะจัง เยอะจังทำไมมาทางนี้เยอะจังทางนี้ต่ำกว่าด้วยนะ
<laughs> ต่ำนะ เป็นไดโย
เฮ้ยพี่บีพี่บีพี่บีดูให้ด้วยทำไมเฉียงมาทางนี้
อันตรายนะพี่น้องนะอันตรายมากเลยครับ ตรงไหมล้อ
เมื่อกี้พี่บอกเฉียงไป
อ๋อยังไป
เฉียงมันจะเอียงตกมาทางนี้ไงเมื่อกี้นะ
ครับ เกี่ยวรถเกี่ยว วันนี้ให้เจ๊เกียวนำทางครับ
ไปดูต้นไม้ก่อน
ดูต้นไม้ก่อนครับ
<laughs> มีอยู่มันมีต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะ อ่ะ ติดอยู่ตรงนั้นเลยอีก
ไหน
<laughs> ติดรถกระบะ
รถกระบะบอก
เออมาเร็วไม่ได้ติดรถกระบะ นั่น
ญาติและเปียครับ ต้องจอดรอนะครับจอดรอก่อน
รถกระบะจอดข้างทางเลย
รถเกี่ยวตามมาแล้วครับ
โอ้ข้าวสวยเลยคิ้วเฮ้ยเนี่ยสวยจดข้าว
ตัวข้าตัวครับ
ตังเลยนะเอาสุกไปนี่เก็บสบายเลย
ได้เกี่ยวระบายเลย
<laughs> อะไรแล้วเริ่มเริ่มเหลืองๆแล้ว
ตัวโยกเข้า
โอ้เขาสูบน้ำออกแล้ว
น้ำเต็มนะครับข้างถนน
ต้องสูบออกไม่งั้นเดี๋ยวข้าวมันนานสุก
ตุ อ๋อตัวออก
อืมเนี่ยสูบน้ำออกแล้ว อืม
น้ำเต็มนะครับ
ถ้าสูบออกน้ำมันจะสุกเร็ว
อ๋อตกเร็วข้าวตกเร็ว
ค่ะยี่น้ำมันจะสุกเร็วถ้าข้าวมันจะสุกเร็ว
<laughs> ข้าวพูดผิดพูดผิด <laughs> ข้าวตกเร็ว ล้างล้อไปด้วย
<laughs> พวกเรายังไม่เห็นออกมาเลยปะ
รถเกี่ยวมาแล้วครับ
<laughs>
เกี่ยวมาแล้ว ตามหลังครับตามหลังรถยนต์ วันนี้ให้เจ๊เกี่ยวนำทางครับ
ถ้าเราออกมายังเนี่ยนิว
ยังไม่ออกมาเลย
<laughs> ก็จะกลับก่อนได้อะไรเนี่ย
เอากระนนใหญ่แล้วครับ
มาเลยแล้ว
ตีไปเลี้ยวแล้วครับ
จะได้ไปอยู่ตีไฟเลี้ยวให้ข้างหลัง
คนรอเลยครับตากล้องครับรอไหมครับ
นะครับผม เดี๋ยวรอก่อน
มาแล้วครับรถเกี่ยว
อ่ะคิวไปแล้ว
มาแล้ว ถึงโน่นแล้ว
อุ้ยเจ้ รถมาไหมเนี่ย รถมาบอกว่าข้างหน้ามองไม่เห็นนี่
น้องเมียนเลย
ดูก่อน
ตอนนี้กีตาร์รถเกี่ยวอยู่ครับ
โอ้มอเตอร์ไซค์นี่ก็ช้าจัง เรารอกันก่อน
คอยดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปไปยาวไปครับ